คำศัพท์ที่คนไทยออกเสียงกันผิดนะครับ เรามาถึงหมวดตัว J แล้วนะครับ ตัว J ก็มีสี่คำเหมือนกัน ต้องบอกก่อนเลยว่าชุดนี้จริงๆเป็นคำง่ายๆทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีคำไหนยากเลย เป็นคำที่เราคุ้นเคย ทั้งนั้นเลย เป็นแบบคำศัพท์ทับศัพท์คำทับศัพท์นะ คนไทยกับคนฝรั่งพูดเหมือนกัน แต่คนไทยออกเสียงแบบคนไทย มันก็เลยแบบมีความเพี้ยนนิดหน่อยนะฮะ อ่ะ มาดูซิมีคำว่าอะไรบ้าง อ่ะคำแรกมาเลยครับ คุ้นคุ้นไหมฮะ คุ้นมากเลยนะ อ่ะ เราอ่านกันว่าอะไรฮะ อ่า ปัญหาก็คือเราจะอ่านคำนี้กันว่าแยม นะฮะ ใช่ไหม เพราะเราคนไทยเรียกว่าแยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แยมทาขนมปังเนี่ย จริงๆที่ถูกมันต้องออกเสียงเป็นเสียงตัว J ต้องเป็นจอจานนะคือ jam jam นะฮะ คนไทยพูดแยมหมดเลย อ่าคำว่า jam นะ มันแปลว่า รวมอ่ามาเข้ามาร่วมด้วย เข้ามาทำอะไรบางอย่างกับคนอื่นด้วย อีกความหมายหนึ่งนะแล้วก็ที่แปลว่าที่ว่าอ่ายาแยมทาขนมปังถูกแล้ว แต่ออกเสียงแบบฝรั่งคือ jam ถ้าพูดว่าแยมมันจะไปตรงกับคำคำหนึ่งซึ่งมีความหมายว่ามันแก้ว เป็นมันอีกชนิดหนึ่งเลย ถ้าพูดว่าแยมเลยนะเป็นยอยักษ์ในภาษาอังกฤษมีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต้องระวังคือต้องเป็นแจมไม่ใช่แยม จะสื่อความหมายผิดทันที อ่ะคำที่สองมาฮะอ่ะคำนี้ก็คุ้นๆอีกอ่ะ คุ้นมากเลยอ่ะ เพราะใช้กันอยู่ประจำอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือเราอ่านว่าอะไร ครับ อ่ะที่ถูกต้องต้องออกเสียงว่า jeans jeans นะเป็นเสียงจอยไหม jeans เพราะคนไทยอ่านว่ายีนไง กางเกงยีนนี่แหละนะฮะ แถมไม่เติม s อีกต่างหากนะคนไทยพูดอ่ะ เพราะกางเกง jeans มันต้องมี s ไง สิ่งที่เป็นคู่นะ เสื้อกางเกง เสื้อไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ อ่า กางเกงแว่นตาอะไรเงี้ย อืมโอเคนะ jeans นะคำที่สามครับ อืม อะไรครับคำนี้ คุ้นคุ้นไหม ก็คุ้นอีกแล้วแหละ เพราะว่าเราจะเรียกกันอีกอย่างว่าอะไร อ่าคำนี้จริงๆที่ถูกต้องออกเสียงว่า judo judo นะฮะ เพราะคนไทยเรียกว่ายูโด ศิลปะการต่อสู้อย่างหนึ่ง น่าจะมาจากญี่ปุ่นหรือจีนอะไรอย่างไรนะฮะ อืม โอเค ที่ถูกต้องเป็น judo ไม่ใช่ยูโด แต่เวลาแปลเป็นไทยก็คือยูโดแหละนะ เพราะว่าเราเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว เราแปลกันว่ายูโด กีฬายูโด นะ ฟังให้ดีนะ judo ไม่ใช่อะไรโดนะฮะ มันแค่ฟังเสียงคล้ายๆกันเฉยๆนะฮะ <laughs> judo นะ อืม มันแปลว่ายูโดนั่นเอง อ่ะคำสุดท้ายคำนี้นิยมผิดกันมากจริงๆ ไม่ใช่นิยมหรอก พูดกันผิดมันกันเยอะเลย อ่า ผมเคยทำคอนเทนต์ไปแล้วแหละ แต่ว่าเอามาทวนให้ฟัง คุณคุ้นไหม อ่า ที่ถูกต้องต้องออกเสียงว่าไงครับ juice juice ไม่ใช่ juice นะฮะ ไม่ juice นะ ไม่ใช่ juice นะ ต้องต้อง juice น้ำผลไม้ fruit juice นะครับ เป็นไง คอนเทนต์วันนี้จริงไม่ยากนะ เพียงแต่เป็นคำที่เรามักจะออกเสียงกันแบบคนไทยกันหมดนั่นเอง อืม อย่าลืมนะฮะ ไปทบทวนดูเอา โอเค เจอกันคราวหน้าก็ตัวอะไรละ ตัว J แล้วตัว K เนาะ โอเค See you next time.